สวัสดีค่ะ พบกับเรา ช้างดาวรุ่ง FAMILY ค่ะ ได้ยินได้ยินได้กลิ่น โอ้มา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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มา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  มาลูกหลามา มามา ไม่ใช่แม่หนูนะ ไม่ใช่แม่หนูนะครับ แม่หนูอยู่นี่ มามามาเด้อมาเด้อ ดูค่ะดูค่ะ ถอยหางใส่เลย
ใส่ตูด
ถอยตูด <laughs> ดูดูดู มาเด้อลูกหลามาเด้อวาวาน้อยเอ้ย แม่หนูอยู่นี่นะลูก มาเร็วมาหาแม่เร็วลูกหลา ดูค่ะไปอยู่กับเขาเฉยเลย <laughs> ไปอยู่กับเขาเฉยเลย แม่หนูอยู่นี่ มาเด้อมาเด้อมามา ดู เขาก็รักลูกช้างนะ ไปกินนี่ไหมนี่
แม่ประจา
เอ็นบอก มาเด้อมาเด้อ
เอาถือเอาวันนี้ไหม
เด็กน้อยเอ้ย
เรื่องเสียแต่ให้คือจะไหมการโทรศัพท์
เด็กน้อยเอ้ยมาเด้อ ดูค่ะไปติดแล้ว มาละมา มามา ไอ้ว่าที
เออ
ทักทายไปทั่วเลยค่ะคุณแม่
มาเลยมามา
ทักทาย เอิญกับบ่มาบาดเทนี่
มา
เด็กน้อยติด ติดแม่อื่นแล้วเด้อบัดเทนี่
มาเลยมามา
มาละมาแล้ว
มา มา
ดีนะเขารักเด็กน้อยอ่ะ
มา มาเลยมาเออมา มาทายมา มา
อันทายเอ้ยมาเด้อ
มา
ดูแม่ดาวรุ่งรอแล้วลูก
มาทายมา
แม่ดาวรุ่งสะบัดหูรอแล้วลูกเอ้ย
มาเลยมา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 โอ้
ลงจีตัวมือ
ยืดเตะยืดเตะ
เห็นไหม
มา
เด็กน้อยลืมแม่แล้ว ลืมแม่แล้วเด้อบาดเทนี่
มามา มาเลยมา
มามาละมา
มา
มาเร็ว
เร็วเร็วเร็วมา
ดูยืนนิ่งดูยืนนิ่งดูทำทำหูทวนลมแบบไม่ได้ยินน่ะ
มา
ทำหูทวนลมแบบไม่ได้ยินน่ะ
แม่เจ๊ชื่อโอ้อา
อยู่เด้ออยู่เด้อ
มาจีเดียวนะ ฟ้าเอ้ยฟ้า
หลงแม่แล
ฟ้าเอ้้ย
ว เด็กน้อยหลงแม่แล้วมาเด้อ แม่ฟ้าใส แม่ฟ้าใส แม่น้องรุ่งนะคะ ฟ้าใสเอ้ยเลี้ยงน้องวาก่อนนะน้องวาติดอยู่ตัวนี้
ดอกคนเรสเลย เราติดมือหรือเจ้า ปดีมือเนาะ
ติดติด
เจ้าเปีย
อ่า แม่ฟ้าใสแม่น้องรุ่ง อืมแม่ฟ้าใสบอกว่ารักเด็กเหมือนกัน ปะ
มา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 
ปะ ทักทายกันแล้ว
มา
ปะปะ
ลงเจ๊กเนี่ยเนาะ แบกลงเจ๊ก มา มา กระยานะมามาซอย
ปะปะ ปะเดินเดิน
เออ
โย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  สิงายทอง
อืม มากระยาเป็นเรื่องมามา อืม ว่าไม่มาเป็นแรกว่าชื่อไม่
นี่กุยเลยเหรอ โอ้ทำอะไร หรือบ่ น้ำจะท่วมนะหรือออกแล้วค่ะ อาวาบอกว่าขอไปอยู่กับแม่ฟ้าใสแป๊บเดียว มาละ แม่ฟ้าใสบอกว่า bye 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 โอ้น้ำไหล น้ำไหลตัดถนนแล้ว เดินตามแม่มาลูกละ มาแล้ว ตามแม่มาแล้ว คนเก่ง คนเก่ง คนเก่งตามแม่มา โอ้โอ้โอ้คือดินลมแท้ โอ้ยอย่าอย่าลงไปตรงนั้นมันมันลมบ่ลูกละ โอ้ เข้าป่ากันก่อนนะครับ สายเลาะสาย เลาะก่อน สวัสดีค่ะ ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ไปป่ามา แล้วก็มาได้ ขอรางวัล <laughs> ขอรางวัลแบบว่าไม่ต้องขอพ่อพลกับแม่ดาวเลย หนูขอรางวัลหน่อยกล้วยหนึ่งหวี <laughs> หนูไม่ได้ขโมย มันตั้งให้หนู หนูก็กินเลย <laughs> ใช่ไหม หนูไม่ได้ขโมยนะครับ หนูจะขอรางวัลไง หนูกลับมาจากป่า ใช่ไหมวาวา ขอรางวัลเป็นกล้วยหวานๆใช่ไหมครับ โอ้ ถูกใจมากมายเลย ได้กล้วยหวานๆครับผม ดูทำหน้าฟินมากกับการได้กล้วย กับการได้กินกล้วยนี่ฟินมากเลยอ่ะ ดูดู ดูเด็กน้อย ดูเด็กน้อยนะคะ ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ไปเที่ยวป่ามา ถึงเวลานอนแล้วล่ะครับ จะถึงเวลานอนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ น้องดูค่ะ ทำหน้าง่วงนอนนะอย่างนี้ หนูง่วงเลย หนูเดินมาเหนื่อยแล้ว หนูง่วงเลย พา พาคุณแม่ดาวรุ่งช้างท้องเดินออกกำลังกายเนาะ ค่ะ อยู่แต่ในบ้านก็ไม่ได้เดินออกกำลังกาย จะต้องพาเดินออกกำลังกายทุกวันนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตาม ช่องดาวรุ่ง FAMILY ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ